รัฐธรรมนูญปัจจุบัน มีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา แบ่งเป็น สิบหก หมวด แบ่งเป็น สิบหก หมวด ท่านเคยอ่านหมวดสิทธิเสรีภาพของตนเองแล้วหรือยัง ใครเคยอ่านไหม ไม่เคยใช่ไหม เมื่อไม่เคยเนี่ย แล้วคุณจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญได้ยังไง เห็นไหมคุณกรรมนาถ จริงป่ะ วันนี้ยกตัวอย่างเรื่องคุณกรรมนาถชัดเจนนี่มาจากบ้านกรวดประโคนชัยเขมรเยเขมรบาท มีที่ดินของตนเองอยู่เท่าไหร่ไร่
สามห้า
สามสิบห้าไร่ ที่นสสาม ถูกต้อง วันนี้ไปยืนยื่นรางวัดที่ดิน วัดไปวัดมาขณะนี้ที่ดินเหลือกี่ไร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไร่หายไปไหนหรอ เห็นไหมเห็นไหม หายไปเพราะว่า มีคนเอาที่ดินไปถมที่ ให้คุณกัมปนาทและบอกเป็นที่หลวง โอเคไหมที่อะไรไม่รู้หรอก เป็นที่หลวงเอาที่เลยหายไป หายไปแล้วไงต่อ ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมไปร้องผู้ตรวจการสมัยพ่อไปอยู่ใช่ไหม
ครับ
ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องสภาร้องไปหมดแล้วประเทศนี้ สุดท้าย สองวันที่แล้ว ที่ดินนัดไปไกล่เกลี่ย ผมก็ถามคุณกับไกล่เกลี่ยกับใครอ่ะ บอกไม่รู้อ่ะเห็นไหมคือคุณไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ไกล่เกลี่ยต้องมีคู่นี่นี่ไหนยืนหันหลังเลยพี่ หันหลังหน่อยเนี่ยศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยนะ ถามว่าไกล่เกลี่ยต้องมีคู่กรณีโอเคไหม กรรมนาถไปวันนั้นคู่กรณีไปไหม ไม่มี มีแต่เราผู้เสียหาย เห็นเนี่ยอันนี้เกิดจากอะไรครับพี่กรรมการ และคุณจ๋าเกิดจากเราไม่รู้กฎหมายอะไรเลยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ยังไม่พอครับ ขาดพี่เลี้ยงใช่หรือไม่
ใช่
สุดท้ายของวันนี้มาตราสุดท้ายคือมาตราสี่สิบสาม
มาตราสี่สิบสาม บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ์
หนึ่ง
หนึ่ง
อนุรักษ์ฟื้นฟู หรือส่งเสริมภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีอันดีงามทั้งของท้องถิ่นและของชาติ สอง จัดการบำรุงรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพ อย่างสมดุลและยั่งยืนตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติ สาม เข้าชื่อกันเพื่อเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐ ให้ดำเนินการใดอันจะเป็นประโยชน์ ต่อประชาชนหรือชุมชน หรืองดเว้นการดำเนินการใด อันจะกระทบต่อความเป็นอยู่อย่างสงบสุขของประชาชนหรือชุมชน และได้รับแจ้งผลการพิจารณาโดยเร็วรวดเร็ว ทั้งนี้หน่วยงานของรัฐต้องพิจารณาข้อเสนอแนะ
โดยให้ประชาชน
ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพิจารณา ตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติ
วงเล็บ
สวัสดิการของชุมชน สิทธิของบุคคลและชุมชนตามวรรคหนึ่ง หมายความรวมถึงสิทธิที่จะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือรัฐในการดำเนินการดังกล่าวด้วย
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทางรัฐสภา ต้องขอขอบคุณสถาบันพระปกเกล้า และสิ่งอื่นใดขอบคุณผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรระยะสั้นเรียนรู้รัฐธรรมนูญไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนอกจากนั้นวันนี้ทางสภาก็มีอาหารให้พวกเราได้ทานด้วยเดินสับตัวนี้ไปทานข้าวด้วยกัน ส่วนกิจกรรมกิจการต่างๆของสถาบันพระปกและรัฐสภานั้นท่านจะจัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำเป็นช่วงๆไปขอให้ทุกท่านได้ใส่ใจตนเอง คิว อาร์ Code เพื่อเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องต่างๆในสภาแห่งนี้วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ